สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องมดกินแซ่บแบบบ้านๆจ้ะก๋วยเตี๋ยวไก่ จะเป็นเครื่องในนะคะ วันนี้ ลองกินเครื่องในดู มีกึ๋นมีไส้ โต๊ะกะสิสั้นๆในจักหน่อยเด้อจ้า อร่อย เน้นผัก กินผักเยอะๆจ้ะ อร่อยมาก กินกับใบโหระพามันเลยเผ็ดจ้ะ ให้ไก่มาหลายโพดจ้ะ มักเส้นมากกว่า อืม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เบิดถาดบักใหญ่จ้า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมดกินแซ่บแบบบ้านๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ